ตอนนี้นะคะพี่เกลลี่ก็มาหาดีไซน์ที่บ้านแล้วนะคะแล้วตอนนี้เขาเล่นกันอยู่ในห้องของเล่นสองคนนะมาเดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปแอบดูว่าตอนที่เขาอยู่กันสองคนในห้องเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะทุกคนนี่มา
ทำอะไรกัน
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะแม่กุ้งจะมาทำเพื่อแฟนคลับของดีไซน์กับเกลลี่โดยเฉพาะค่ะทุกคนวันพรุ่งนี้นะคะแม่เกดจะพาพี่เกลลี่มาหาดีไซน์ที่บ้านนะคะทุกคนแล้วปกติเนี่ยเวลาที่พี่เกลลี่มาที่บ้านนะดีไซน์ก็จะชวนพี่เข้ามาเล่นในห้องนี้นะคะห้องของเล่นห้องนี้นะก็จะมาเล่นของเล่นมาทำอะไรกันบ้างแม่ก็ไม่รู้เนาะแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยแม่ก็อยากรู้ว่าเอ้ยเวลาที่เขาอยู่กันสองคนในห้องนี้เขาจะทำอะไรกันบ้างนะคะทุกคนอ่าต้องมีคนอยากรู้เหมือนแม่แน่เลยใช่ไหมคะแม่ก็เลยจะนี่เลยค่ะทุกคน ติดกล้องวงจรปิดนะคะทุกคนนี่เลยนะคะแม่จะใช้เป็นกล้องวงจรปิดวาตาชิ Smart Wi-Fi Camera นะคะทุกคนสำหรับกล้องตัวนี้นะคะเขามีความละเอียดถึงสองล้านพิกเซลนะคะมุมมองกล้องแปดสิบองศาแล้วก็ระยะอินฟราเรดของเขาเนี่ยได้ถึงสิบเมตรเลยทีเดียวนะสำหรับการติดตั้งก็ไม่ยากเลยนะคะแค่เสียบปลั๊กนะแล้วก็เชื่อมต่อกล้องเข้ากับแอปในโทรศัพท์แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้แม่กุ้งก็ติดตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหเนียนใช้ได้เลยนะตรงนี้เป็นชั้นวางของนะคะทุกคนนี่เป็นชั้นวางของชั้นวางของเล่นของดีไซน์นะนี่แม่กุ้งแอบไว้ตรงนี้นะแม่กุ้งว่าเนียนใช้ได้แล้วนะเพราะว่าคือถึงเขาจะมองเห็นเขาก็น่าจะคิดว่าเฮ้ยไม่ได้ใช้หรือเปล่าแบบเป็นของเป็นกล้องเป็นของอะไรที่ไม่ได้ใช้แล้วหรือเปล่าอย่างนี้นะคะทุกคนแม่กุ้งว่ามันน่าจะได้ผลนะแล้วก็เจ้ากล้องตัวนี้นะคะทุกคนมันสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้ถึงสามร้อยห้าสิบห้าองศาเลยนะคะอ่าเมื่อกี้หมุนไปทางนู้นใช่ไหมหมุนกลับมาแล้วนะทุกคนและนอกจากนี้นะยังสามารถก้มเงยได้ถึงหนึ่งร้อยสิบองศาเลยนะคะนี่เลยเงยขึ้นไปแบบนี้นะดูสูงมากดูสินี่ตอนนี้ก็กล้องเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนพร้อมที่จะแอบดูเขาในวันพรุ่งนี้แล้วอ่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะตอนที่พี่เกลลี่มานะแล้วตอนที่เขามาเล่นด้วยกันอยู่ในห้องนี้สองคนนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่กุ้งจะพามาแอบดูนะว่าเขาสองคนจะทำอะไรในห้องนี้กันนะคะทุกคนนี่เรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวไปเจอกันวันพรุ่งนี้เลยค่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะพี่เกลลี่ก็มาหาดีไซน์ที่บ้านแล้วนะคะแล้วตอนนี้เขาเล่นกันอยู่ในห้องของเล่นสองคนนะมาเดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปแอบดูว่าตอนที่เขาอยู่กันสองคนในห้องเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะทุกคนนี่มาเดี๋ยวมาดูกันดูเหมือนว่าน่าจะกำลังจะถ่าย TikTok กันอยู่นะแอเอ้ยมีกอดหอมแก้มกันด้วยโอ้โห สงสัยถ่าย TikTok แบบว่าอะไรนะแอบเลียนแบบเขาแน่เลยอะเดี๋ยวเราจะมาแกล้งเขาสองคนกันทุกคนเพราะว่ากล้องนี้นะมันสามารถพูดออกลำโพงได้ด้วยนะคะทุกคนไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแกล้งเขาสองคนกันค่ะไปเดี๋ยวมาพูดออกลำโพงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวไปเลย
ทำอะไรกัน
ถ่ายอะไรกันถ่ายอะไรกัน รู้ไหมแม่ซ่อนกล้องอยู่แอบดูเนี่ยว่าเวลาอยู่กันสองคนทำอะไรกันบ้าง อุ้ย ทำอะไรกันคะเมื่อกี้ทำอะไรกัน
เล่น TikTok
เล่น TikTok ถ่าย TikTok อยู่นะคะทุกคนโอ้โหนี่เวลาอยู่กันสองคนเขาก็จะนี่เลยเล่นของเล่นบ้างถ่าย TikTok บ้างใช่ไหมคะแล้วก็มีเล่นอะไรกันอีกหนูทำอะไรกันบ้าง
เล่นซ่อนแอบ
เล่นซ่อนแอบในห้องนี้นะ โอ้ นี่นะคะทุกคนสำหรับกล้องวงจรปิดรุ่นที่แม่กุ้งใช้นะคะก็เป็นรุ่นนี้เลยวาตาชิ Smart Wi-Fi Camera นะเขาสามารถหมุนได้ถึงสามร้อยห้าสิบห้าองศานะแล้วก็ก้มเงยได้ด้วยถึงหนึ่งร้อยสิบองศาเลยแล้วมีระบบติดตามเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรตรวจจับวัตถุด้วยนะรองรับข้อความการแจ้งเตือนได้ด้วยแล้วก็สามารถรองรับ Micro เอส ดี card ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เลยนะที่สำคัญรองรับทั้งระบบ Android และก็ iOS เลยค่ะนี่เผื่อใครสนใจนะเดี๋ยวแม่กุ้งแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะไปเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อแล้วนะคะเด็กๆไปยัง
ไปแล้ว
ไปค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย